วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแรก โดยในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แปด คน ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สอง คน และได้รับโล่ศิษย์เก่าแม่โจ้ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หก คน รวมทั้งมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม คน ประกอบด้วย คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์และอุตสาหกรรมการเกษตร คณะผลิตกรรมการเกษตร คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม วิทยาลัยพลังงานทดแทนคณะเศรษฐศาสตร์ คณะพัฒนาการท่องการท่องเที่ยว วิทยาลัยบริหารศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำ คณะบริหารธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ คณะสารสนเทศและการสื่อสาร คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษามีใจความว่า ประเทศไทยเราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆของโลกมาได้ ก็เพราะมีเกษตรกรรมเป็นรากฐานสำคัญของชาติ สภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม ประกอบกับความเชี่ยวชาญในการเกษตร ทำให้ประเทศไทยบริบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร จนสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การที่จะเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศจึงควรให้ภาคการเกษตรเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อน โดยใช้องค์ความรู้สมัยใหม่ เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และการวิจัย เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมอย่างทันท่วงที ควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรด้านการเกษตรอย่างต่อเนื่อง หากบัณฑิตทั้งหลายจะได้นำสิ่งที่พูดนี้ไปปฏิบัติแนวทาง ก็จะสามารถเสริมสร้างเศรษฐกิจของไทยให้เจริญวัฒนาได้อย่างแน่นอน